สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาติดตั้งนอกสถานที่นะครับผมเป็นชุด 4x4 นะครับติดตั้งในวัดนะครับผมที่นี่ก็อยู่บ้านอยู่วัดโนนเต็งนะครับโนนเต็งอำเภอเทพารักษ์นะครับผมจังหวัดนครราชสีมาครับผมนี่ครับ ฝั่งนี้ก็ ข้างละ2ใบนะครับผมข้างละ2ใบครับมาดูฝั่งนี้ครับ นี่ครับแล้วก็เดินสายจากทางนู้นมาทางนี้นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเบสเทอร์โบ15 นิ้วนะครับผมเบสเทอร์โบ15 นิ้วเราไม่ได้ใช้เบสมากนะครับผมเพราะว่าอยู่ในศาลาอยู่แล้วครับผมตอนนี้ก็พอเพียงพอแล้วครับผมพร้อมกลาง AB2 นะครับผมพร้อมกลาง AB2 2ใบเอ้ยทั้งหมด4ใบนะครับผมฝั่งนู้นก็2ใบฝั่งนี้2ใบพร้อมขาตั้งเรียบร้อยครับผมพร้อมติดตั้งนะครับผมไปดูชุดเครื่องปรุงเสียงกันครับผม ฝั่งนี้ก็ตั้งเหมือนฝั่งทางนู้นนะครับผมก็เป็นชุด ฝั่งละ 2x2 นะครับผมเป็นชุด 4x4 นะทั้งหมดนะครับผมพร้อมสายแล้วก็เก็บมาดูการเก็บสายผมเก็บสายก็ เก็บให้เรียบร้อยครับผมมาดูเครื่องปรุงเสียงครับ ตอนนี้ก็เป็นเครื่อง class D นะครับผมเป็นตัว D 600 CI นะครับผมไปให้ไปทั้งหมด2แท่นนะครับผม ทีนี้ฝั่งทางนี้ก็จะขับเบสนะครับฝั่งทางนี้ก็จะขับกลางแหลมนะครับผมเราใช้เป็น2แท่นพร้อมปลั๊กไฟ PLA นะครับผมตอนนี้ก็ไม่มีจอนะครับผมตอนนี้ลูกค้าไม่เอาไมค์ลอยครับผมเพิ่มเป็นไมค์สายนะครับผมตอนนี้ก็เป็นไมค์สาย SL 85S นะครับผมตอนนี้ก็เป็นไมค์สายพร้อมสาย10 เมตรครับผมเราจัดไป2ชุดนะครับผม พร้อมมิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์ก็เป็น CX40 นะครับผมตอนนี้ก็เสียบไมค์ได้ถึง4ช่องแล้วก็มีบลูทูธ Echo Effect ในตัวแล้วก็สามารถปรับ EQ ได้นะครับผม ตอนนี้ก็พร้อมสายสัญญาณสายอะไรเราเก็บให้เรียบร้อยหมดครับผมนี่ครับสายก็ฝั่งนี้จะ10 เมตรฝั่งนู้นจะเป็น25 เมตรนะครับผมเอ้ยเป็น30 เมตรครับฝั่งนู้นครับผมนี่ครับชุดนี้ก็ จากชุดเดิมนะครับชุดเดิมนะครับที่ไม่เพิ่มอะไรนะครับผมจะเป็นชุด 55,000 นะครับผมเป็นชุด 55,000 แต่เพิ่มไซส์เพิ่มอะไรก็เกือบ 60,000 ครับผมเกือบ 60,000 อยู่ครับผมชุดนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับชุด 4x4 นะครับผมจากบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมินะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
อยากมีรถให้เอกสาวอยากมีเครื่องเสียงเอกสาวอยากได้เงินเอกสาวอยากสิไปเที่ยว ไอ้สิเฮ็ดให้มันได้ถึงมันสิยังห่างไกลสร้างรถแห่คันบักใหญ่ความฝันอ้ายคือเอกสาว